สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานมะม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง มะม่วงของเราวันนี้นะคะ น่ารักและก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราพับวันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวเบอร์ 3 นะคะจำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 30 นิ้วค่ะ และก็เตรียมหลอดนมขนาดเล็กนะคะ ไว้ทำก้านและก็ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน แล้วก็นำปลายด้านนี้นะคะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่งค่ะ ไปอีกด้านหนึ่งก็จะมีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาวเพื่อเวลาที่เราจบงานจะได้ ริบบิ้นเส้นเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ทางด้านยาวไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้นออกมา2เส้นเพื่อทำฐานสีกันค่ะ ก็จะใช้ริบบิ้นเส้นที่2นะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่3เราจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่4เราจะนำมาลอดช่องเส้นแรกค่ะ โดยลอดไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ เอานิ้วล้วงไปนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ใน เส้นที่4แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ นะคะ ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฐาน8กันค่ะ โดยเริ่มต้นจาก เส้นข้างล่างนะคะ 1 เส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวามือเส้นนี้นะคะ เราจะวางพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบนนะคะ เราจะวางพาดเฉียงมาทางซ้ายมือล่างค่ะ และ เส้นซ้ายมือค่ะ คือเส้นนี้จะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ พอดึงสุดแล้วทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็บีบโคนทั้ง4ด้าน เราก็ได้ฐาน8เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ1เส้นแบบนี้ หยิบเส้นที่2ทางขวามือค่ะมาทับ เส้นที่1เส้นที่3นะคะทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับ เส้นที่3และเส้นที่5ค่ะ ทับเส้นที่4เราจะหยิบอยู่5เส้นนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราก็ ทำมือช้อน ริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะ ปล่อยเส้นนี้ค่ะคือเส้นในสุดลงมาข้างล่าง ต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะหยิบเส้นข้างล่างนะคะ จากฐานขึ้นมาวางไว้แทนที่ข้างบนก็จะมี5เส้นเหมือนเดิมแล้วก็ปล่อยเส้นข้างในสุดลงไปค่ะแล้วหยิบข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราก็ทำวนไปค่ะจนถึงเส้นข้างล่างนะคะคือเส้นสุดท้ายไม่มีให้หยิบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อย ข้างบนค่ะลงมาเส้นหนึ่งให้ถือไว้แค่4เส้นเท่านั้น จากนั้นให้หันมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นช่องๆเราจะดึงช่องแรกนะคะขึ้นมา อย่างนี้เลยเพราะว่าเขาจะซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในเราจะใช้4ช่องค่ะในการลอดนะคะโดยจะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้ค่ะ4เส้นนี้จะเริ่มจากเส้นในสุดค่ะเป็นเส้นแรก นี่นะคะลอดไปที่ ห่วงแรกค่ะ แบบนี้นะคะต่อไปค่ะเส้นที่2เราก็เข้าห่วงแรกนะคะแล้วไปโผล่ในห่วงที่2ค่ะ เส้นที่3เหมือนเดิมเราเข้าห่วงแรกและไปออกในห่วงที่3นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าห่วงแรก ทีนี้เราก็จะไปโผล่ที่ห่วงที่4นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ จะ ลอดอีกช่องหนึ่งคือเป็นห่วงที่4ค่ะทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นลงมานะคะ และขยุมขยุมนิดนึงจากนั้นก็ ดึงค่ะ ดึงริบบิ้น ให้กระชับ แล้วก็เส้นไหนที่เขาบิดก็บิดให้ถูกทางค่ะ พอเราดึงกระชับสวยงามนะคะเราก็จะหันริบบิ้นมาฝั่งนี้ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้นอีก1เส้นทางซ้ายมือเอามาทับเส้นแรกแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ หยิบเส้นที่3นะคะมาทับเส้นที่2ลักษณะแบบนี้นะคะตอนนี้เราจะทำไปทางซ้ายมือค่ะ เส้นที่4นะคะก็มาทับเส้นที่3ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำตรงนี้ให้เรียบร้อยสวยงามจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เส้นข้างในสุดค่ะ นี่เราเห็นสีเส้นนะคะเส้นในสุดคือเส้นนี้ปล่อยลงไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปนะคะคือเส้นนี้ เอามาวางไว้ แทนที่ค่ะ คือเอามาทับไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะเราก็ใช้เส้นในสุดค่ะปล่อยลงไป แล้วก็หยิบเส้นถัดไปนะคะมาวางไว้ด้านบน เหมือนเดิมเลยค่ะปล่อยเส้นข้างใน แล้วก็เอาเส้น ถัดไปมาวางทับกันอย่างนี้นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดนี่คือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ พอหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะปล่อยริบบิ้นที่เราถือไว้ เส้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเส้นในสุดเหมือนเดิม แล้วก็จับริบบิ้นข้างล่างไว้แบบนี้ค่ะแล้วด้านบนก็ปล่อยค่ะ จะมีอยู่3เส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเสียบเข้ากับช่องนี้ค่ะซึ่งเป็นช่องที่อยู่ ข้างๆกับเส้นที่เราวางเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะเป็นเส้นแรกนะคะโค้งไปเสียบ ช่องแรกเลยค่ะ นี่นะคะต่อไปค่ะเส้นที่2ถัดมาเข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปออกในช่องที่2นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะเข้าช่องแรกนะคะแล้วไปออกในช่องที่3ค่ะ ก็จะได้ ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ดูด้วยค่ะว่าริบบิ้นออกทุกเส้นนะคะไม่ไปซ้อนกัน ต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้พอเราพลิกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเอาเหรียญค่ะมาใส่เข้าไปในช่องและบิดเหรียญลงไปข้างในโปรยทานของเรา ต่อจากนั้นก็ดึงให้กระชับ หนึ่งรอบค่ะเดี๋ยวเราจะทำตัวมะม่วงกันนะคะ พอดึงเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราขอรวบริบบิ้นก่อนค่ะ ให้เหลืออยู่อันเดียวนะคะจะได้มองเห็นง่ายๆเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ โค้งริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วใช้ปลายของเขาค่ะเสียบเข้ากับช่องของเขาเลยตรงนี้นะคะแล้วปลายของเขาก็ออกมาในช่องเดียว เนี่ยค่ะช่องของเขาเลย เห็นไหมคะ แล้วดึงนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ เส้นที่2ตามมาค่ะ เราจะโค้งริบบิ้นและเข้ามาในห่วงนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปกับ ช่องที่เป็นแนวของเขาตรงนี้ค่ะ แนวที่2นะคะ และปลายของเขาก็จะออกแบบนี้ค่ะ คือจะเสียบเข้าไปในช่องรูตรงกลางนะคะ แล้วก็ ไปตามแนวของแต่ละเส้นของเขานะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เข้าไปใน รูนี้นะคะ แล้วเข้าไปในช่องที่3ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น ตอนนี้นะคะ เราก็ทำครบทั้ง8เส้นแล้ว ก็มาค่อยๆดึงกันค่ะ ดึงทีละเส้น อย่างนี้นะคะ ค่อยๆดึง ตอนแรก ให้ ดึง แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงไปก่อน พอครบทั้ง8เส้นแล้วทีนี้ให้เราดึงให้สุดๆค่ะ พยายามให้ปลายนะคะ หรือตรงจุกเนี่ย ให้เล็กที่สุดที่จะเล็กได้ค่ะเดี๋ยวเราก็มา ดึงกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ดึงจนปลายเล็กแล้ว เราก็หันมาด้านนี้ค่ะ เพื่อทำการเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นเสียบไปตามแนวของเขานะคะ แล้วออกในช่องที่3แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง8เส้น พอครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ก็จะได้ตัวของลูกมะม่วงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปของเรา เราก็จะมาตกแต่งมะม่วงกันค่ะ ให้ได้ในลักษณะนี้ โดยจะเริ่มจากหลอดนมกันก่อนค่ะ เราจะทำเป็นตัวก้านของมะม่วง โดยใช้เทปกาวสองหน้าค่ะ ตัดมาประมาณนึงนะคะ แล้วก็แปะเข้ากับหลอดนมค่ะ เราก็แปะในลักษณะแบบนี้นะคะ แปะให้ครอบเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาริบบิ้นที่เราตัดมานะคะ มา พันรอบๆ โดยจะพันในลักษณะแบบนี้นะคะ หมุนรอบเลย หรือถ้าเกิดใครมีหลอดนมที่เป็นสีเขียวแล้วนะคะ ก็จะง่ายขึ้น ทีนี้เราพันไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำใบกันค่ะ โดยหยิบ เทปใสนะคะ ออกมาแล้วก็ตัดให้แบบว่ายาวกว่าตัวริบบิ้นที่เราเตรียมไว้เพื่อจะทำใบค่ะ เราจะตัดประมาณ นิ้วครึ่งก็ได้หรือ2นิ้วก็ได้ค่ะ มา2เส้นนะคะ แล้วก็นำเอา ริบบิ้นทั้ง2เส้นมาติดประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะตัดใบ ใบนี้เราจะตัดแบบทรงยาวๆนะคะ ให้คล้ายๆกับตัวใบมะม่วงค่ะ ปกติเราจะตัดเป็นแบบหยดน้ำนะคะ แต่ตอนนี้เราจะตัดแบบทรงยาวๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ และเดี๋ยวเราก็จะนำเอามาพันกับก้าน นี่ค่ะ แต่ก่อนพันเดี๋ยวใช้เทปกาวสองหน้าแปะ ตรงปลายนิดนึงนะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาหลุดนะคะ ก็จะแปะตรงปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปพันกัน ก็จะแปะให้เขาเอียงๆนิดนึงประมาณนี้นะคะ ให้เขาเอียง แล้วก็พันต่อไปค่ะ พันต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราว่าโอเคแล้วสวยงามพอดูโอเคแล้วเราก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาเทปใสนะคะ มาแปะอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวริบบิ้นเขาดีดออกค่ะ นี่นะคะ เอาเทปใสเมื่อกี้เทปใสเมื่อกี้มันสั้นเกินไปค่ะ เราจะต้องแปะสูงๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะตัดตัวที่เป็นก้านนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตรงปลายให้เป็นปลายแหลมๆนิดนึงเพื่อจะได้ทิ่มลงไปในลูกมะม่วงได้ค่ะ นี่นะคะ ตัดให้แหลมแบบนี้เลย ตอนที่เราจะทิ่มลูกมะม่วงนะคะ ให้ทิ่มไปก่อน พอทิ่มได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหยอดกาวร้อนค่ะ นี่ให้เราทิ่มลงไปก่อนค่ะ ให้มีรูนะคะ และทีนี้เดี๋ยวเราก็หยอดกาวร้อนลงไปเพื่อให้ตัวก้านเขาแล้วก็ตัวมะม่วงติดกันค่ะ นี่นะคะ หยอดกาวร้อนตรงนี้ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ เราก็ได้ลูกมะม่วงที่น่ารักนะคะ แล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะม่วงของเรา